สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 โปรตีน 9 กรัม อร่อยคุ้มค่า
การหาเสียงเลือกตั้งในช่วงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเป็นลู่แข่งนะคุณผู้ชมนะมันเหมือนเลยช่วงโค้งสุดท้ายมาแล้วเข้าสู่ทางตรงสับขากัน
อืม
แข่งกันจะเข้าเส้นชัยแล้วอะค่ะ
รัวๆเออ
ช่วง100 เมตรสุดท้ายอะไรแบบนั้นแล้วนะคะก็ปรากฏว่าการปราศัยเกิดขึ้นหลายๆพรรคปักธงตามหัวเมืองใหญ่ๆเมื่อวานนี้ที่เมืองสุพรรณบุรีสองพรรคใหญ่เจอกันค่ะภูมิใจ้ไทยนะคะกับพรรคประชาชนเปิดเวทีปราศัยใหญ่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูไล่เรียงกันทีละพรรคนะคุณผู้ชมแกนนำของพรรคภูมิใจไทยก่อนไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าอนุทิน
อืม ครับ โอ ครับ
นายวราวุธศิลปอาชาผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ
เจ้าถิ่นเนาะเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
โอ้
นะคะ
เจ้าถิ่นที่ย้ายบ้านมา
เจ้าถิ่นย้ายบ้านนะคะ
อา อา
แล้วก็มีนางศุภจีสุธรรมพันธ์ผู้ช่วยหาเสียงและนายประภัตรโพธสุทนขึ้นเวทีปราศัยที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเรียกคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคค่ะ
มาครั้งนั้นผม ได้ไปกราบนี้ อ๋อคุณบรรหารโทรหา ปกติ ท่านก็โทรหาใครเยอะแยะ
นายอนุทินก็มีการพูดกับพี่น้องชาวสุพรรณบอกว่า
แต่นี่ผมให้ท่านพี่น้องให้พี่น้องนี่กดกอเทปกลับไปครับ
ย้อนรำลึก ถึงอาบรรหารศิลปอาชาที่เคยฝากให้ดูแลลูกชาย
20 กว่าปีก่อน ผมนักการเมืองหน้าใหม่
นายวราวุธ
มาเป็นรัฐมนตรีช่วย
และประกาศลั่น
ได้รับโทรศัพท์
สองสีพี่น้องพร้อมจับมือกันเดินเชื่อมั่นว่าจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์ถึง 20 ที่นั่งค่ะ
จาก คนชื่อ บรรหารศิลปอาชาเนี่ยโทรศัพท์แทบหล่นนะครับ ตื่นเต้นท่านไม่เคยเรียกผมว่าหนูนะ ท่านเรียกอนุทินตลอด ท่านเรียกท่านบอกอนุทิน ดูแลไอ้ท็อปมันด้วย ผมบอกโหผมจะไปมีปัญญาดูแลยังไง อาเป็นมังกร ลูกมันจะเป็นไส้เดือนได้ไงผมเป็นไส้เดือน อาจะฝากไส้เดือน ให้ดูแลมังกรได้ยังไง ลูกมังกรยังไงก็เป็นมังกร เขาเป็นรัฐมนตรีกี่กระทรวงแล้ว เขาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้พ่อผมก็เคยอาศัยพรรคนี้อยู่ พูดถึงเนวินชิดชอบเนวินชิดชอบก็เคยเป็นลูกพรรคชาติไทย
ทางด้านของนายวราวุธก็ขึ้นเวทีปราศัย
วราวุธอยากจะถามพี่น้องชาวสุพรรณหน่อยเถอะ
ชี้แจงกรณีดราม่าถูกวิจารณ์ว่าทิ้งสมบัติของเตี่ยบรรหาร
เมื่อก่อนเนี่ย เลือกพวกเรา 10คนเข้าไปเนี่ยนะครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ทิ้งชาวสุพรรณและสังกัดภูมิใจไทย
ได้กระทรวงเดียว วันนี้เลือกไอ้หน้าเดิมเข้าไปแต่มันได้กระทรวงมาเป็นพือเลยเนี่ยได้มา
ก็อบอุ่นดีค่ะ
6-7 กระทรวงเอาเข้าคูหา8 กุมภากาเบอร์อะไรครับ โอ้โหอย่างนี้วราวุธชื่นใจ ที่สำคัญ เข้าพรรคภูมิใจไทยมาท่านหัวหน้าพรรคบอกว่าจะให้อยู่บัญชีรายชื่อไม่เกินที่5วราวุธก็ดีใจเวลาไปบอกกับใครเมื่อก่อนนะครับบอกให้ไม่เกินที่5ก็แปลว่าได้ที่5ได้ไม่เกินที่10ก็ได้อันดับที่10แต่ปรากฏว่าวันนี้ครับพี่ชายที่รักของผมท่านหัวหน้าอนุทินชาญวีรกูลบอกวราวุธให้ไม่เกินที่5ปรากฏประกาศออกมาวันที่27 ธันวาให้เกียรติคนสุพรรณอยู่อันดับที่3อย่างนี้ดีไม่ดีครับ
ดูความเคลื่อนไหวอีกพรรคหนึ่งบ้างนะคุณผู้ชมนะ พรรคประชาชนค่ะช่วงกลางวันนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าเท้งนะคะ
ครับ
ลงพื้นที่หาเสียงที่พระนครศรีอยุธยาก่อนย้ำจุดยืนว่าอยู่ตรงข้ามการเมืองสีเทาและนักการเมืองที่ทุจริตหลังจากนั้นช่วงเย็นขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ที่ลานวัดป่าเลไลวรวิหารในตัวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะโดยหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์และผู้ช่วยหาเสียงอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ขึ้นเวทีเรียกคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคพร้อมกับประกาศว่า หากยังตัดสินใจลงคะแนนเพื่อเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงิน
พรรคนี้จ่ายเงินหัวละ 500 จริงไม่จริงครับ
หน้าตาของรัฐบาลจะเหมือนเดิมแก้ปัญหาของประเทศไม่ได้ทั้งปัญหาความเหลื่อมล้ำสวยยาเสพติดและทุนสีเทาค่ะ
46 ส่งนายกเทมเข้าทำเนียบ
นิดนึง
ที่วันนี้ จะเป็นคนปราศัยส่งมอบนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยให้กับพี่น้องเมื่อพี่น้องกาหมายเลข 46 ส่งนายกเทมเข้าทำเนียบรัฐบาล ยังไม่ลืม5 คน 5 เขตยังไม่ได้เข้าใจกันแต่ถ้าดูบัญชีรายชื่อทั้ง5 คน 5 เขตไม่มีเขตไหนต่ำกว่า 35,000 คะแนนนะจะบอกให้
ถ้าวันนี้พ่อแม่พี่น้องยังตัดสินใจกาเพื่อเปลี่ยนแค่สี เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงินกกต.เหมือนเดิมแน่นอนเอาไม่เอาผมยืนยัน ถ้าวันนี้ ชาวสุพรรณบุรีกาเพื่อเปลี่ยนแค่สี ถ้า ในตำรวจองค์กรตำรวจยังมีระบบตั๋ว ที่ต้องทำให้ตำรวจหลายๆนายเรียกรับสวย เพื่อเอาไปซื้อตั๋วเลื่อนตำแหน่งยาเสพติดก็ยังอยู่ในสุพรรณบุรีต่อไปเอาไม่เอา ขอเสียงคนอยากกาเพื่อเปลี่ยนสุพรรณบุรีให้ดีขึ้นเอาตั๋วออกจากตำรวจไปแล้ว
คือมันไม่ได้มีแค่บรรยากาศความดุเดือดเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าผู้สื่อข่าวเราก็สังเกตการณ์นะรายงานว่าตลอดช่วงการปราศัยมีประชาชนตะโกนบอกว่า ส้มรักตี ก็ทำให้หัวหน้าเท้งตอบกลับมาว่าตีก็รักส้มนะคะมัน มีโมเมนต์นี้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็มีการทำแบบเปิดโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำทะเลดาวกันเหมือนทุกครั้งนะคะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะไปดูความเคลื่อนไหวของทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่หาเสียงที่สงขลาไปที่ตลาดกิมหยงที่อำเภอหาดใหญ่นะคะพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเข้ามาขอหอมแก้มขอถ่ายรูปแล้วมอบดอกกุหลาบให้นี่ยังไม่ถึงวาเลนไทน์เลยนะกุหลาบมาแล้วนะคะมอบให้จากนั้นค่ะขึ้นเวทีปราศัยที่อำเภอสทิงพระประกาศว่าสัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้งเนี่ยการซื้อเสียงจะดุเดือดมาก จึงย้ำว่าอย่าเลือกคนให้แบงค์เทาเพราะเงิน 1,000 บาทไม่คุ้มกับเวลา 4 ปี
หาพ่อพันธุ์ไม่ได้อันนี้ประชาธิปัตย์ไม่มีนโยบายช่วยเลย
ขอคนใต้ร่วมกันไล่ทุนเทาไล่คนซื้อเสียงออกไปจากภาคใต้ ส่วนในช่วงค่ำนายอภิสิทธิ์ได้ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่หาดใหญ่สนั่นฟ้าที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะคะ ขอคะแนนคนใต้บอกให้เทคะแนนให้กับพรรคเพราะว่าจะเป็นการเลือกพรรคการเมืองที่สุจริตเข้าไปทำงานในสภาพร้อมกับ ยอมรับว่าช่วงนี้ ช่วงท้ายๆของการซื้อของการหาเสียงเนี่ยการซื้อเสียงมันรุนแรงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นอกจากนี้ยังพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ครั้งที่ผ่านมาและพูดถึงการยุบสภาของนายกอนุทินอีกด้วยนะคะ
ในขณะที่คนอยากช่วยเข้าไปไม่ได้ผมเห็นรถคันใหญ่ๆจอดอยู่เฉยๆในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิ่งเหล่านี้คือความเจ็บปวด ผมกลับไปก็ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่ต้องการที่สุดคือการจัดการที่มันชัดเจนที่มันเป็นเอกภาพ คืนนั้นรัฐบาลเขาก็เลยประกาศภาวะฉุกเฉิน ประกาศเสร็จก็สับสนหนักขึ้นไปอีกเพราะบอกว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นคนดูแลแต่ขณะเดียวกันก็ตั้งศูนย์ที่ทำเนียบ มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกดูแลแล้วก็บอกประธานจัดการน้ำชื่อธรรมนัส ผมกลับมาวันนี้ เมื่อเช้านั่งดื่มกาแฟกับนักธุรกิจอีก เขาก็บอกว่าทุกอย่างเหมือนหยุดชะงัก และท้ายที่สุดพี่น้องต้องพึ่งตัวเอง เป็นไปได้อย่างไรครับ ถามว่า มีเหตุอะไร ที่นายก ต้องยุบสภา นายกบอกว่าที่ต้องยุบสภา เพราะไม่อยากถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่อยากตายคาสภา นายกไม่อยากตายคาสภา แล้วคิดถึงชีวิตของพี่น้องคนหาดใหญ่บ้างไหม
ในช่วงท้ายค่ะนายอภิสิทธิ์ก็อ้อนขอคะแนนเสียงชาวสงขลานะคะอยากได้สสยกจังหวัดทั้ง9เขตค่ะ
ครับ
ไปดูทางพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะคะความเคลื่อนไหวของนายยศชนันแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยก็ลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะก็มีแฟนคลับมาให้การต้อนรับนะคะ
อืม
ประกาศพร้อมเป็นนายกคนที่ 33 สิ่งแรกที่จะทำทันทีก็คือจะแก้หนี้ทั้งระบบแล้วก็ขออยู่ในตำแหน่งยาว 8 ปีเลย
โอ้
ยกเครื่องประเทศไทย
ครับ
ท่านว่าอย่างนั้น จากนั้นช่วงเย็นค่ะนายยศชนันขึ้นเวทีปราศัยที่หน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารค่ะแน่นอนเหล่าแม่ยกก็มากันเนืองแน่นแล้วก็หอบข้าวหอบของมาฝากให้ด้วยนะคะนี่นอกจาก
กอดกอด
มาลัยดาวเรืองมากอดกันแล้วนะคะก็มีขนมนะแล้วก็ระหว่างที่เดินขึ้นเวทีก็มีโดนหอมแก้มไปเหมือนกันนะคะก็ อันนี้ทางฝั่งของ ลูกพรรคนะคะ ซึ่งนายยศชนันค่ะก็นำเสนอนโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านค่ะทั้งแก้หนี้ทั้งระบบประกันกำไรสินค้าเกษตร 30% เศรษฐีเงินล้านวันละ 9 คนแล้วก็แก้ปัญหายาเสพติดทั้งระบบแล้วก็ชูวิสัยทัศน์เมืองมุกดาหารคือเมืองการค้าทันสมัยเกษตรคุณภาพสูงท่องเที่ยวชายโขงเชื่อมโยงสู่สากลและสังเกตแก้มไหมคะ
ยังมีรอยลิปสติกอยู่เลย
โดนจุ๊บก่อนขึ้นเวทีเดี๋ยวไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อยค่ะ
แต่พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงเรื่องการค้าขายตรงบริเวณชายแดนเราจะทำให้เรื่องนี้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งและใสสะอาดครับพ่อแม่พี่น้องปลอดภัยที่สุดครับพี่น้องครับ การค้าขายต้องมาอันดับหนึ่งปากท้องพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมาอันดับหนึ่งครับพี่น้องครับ เกษตรกรก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง และรัฐบาลจะคอยดูแลข้างหลังให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมจะลดอำนาจให้กับตัวเองพี่น้องครับและแน่นอนครับ อีกสองอย่างที่ผมต้องพูดนอกจากยาเสพติดแล้วทั้งสแกมเมอร์ทั้งทุนเทาก็ต้องออกไปครับพี่น้องครับ
ซึ่งการลงพื้นที่มุกดาหารครั้งนี้จริงๆก็ไปกันหลายคนนะคะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็นนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยแล้วก็นี่ค่ะนายณัฐวุฒิใสเกลือก็ไปด้วยเช่นเดียวกันไปร่วมปราศัยนะคะดูเดือดเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ